ฝ่าละอองธุลีพระบาทปกเกล้าปกกระหม่อม เนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา แห่งใต้ฝ่าละอองธุลีพระบาทที่เวียนมาบรรจบอีกวาระหนึ่ง ในวันที่ ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่จะถึงนี้ เจ็ดสิบสอง พรรษา ข้าพระพุทธเจ้า พลอากาศเอกณพฤกษ์ มันทจิต อดีตประธานคณะที่ปรึกษากองทัพอากาศและสมาชิกวุฒิสภา ประธานมูลนิธินักเรียนเก่าอำนวยศิลป์ ผู้รับฉันทานุมัติจากบรรดาสาธุชน ในนามประสบนิกรทุกหมู่เหล่า ที่มาชุมนุมพร้อมกันณพิธีแห่งนี้ไพศาลสถิตสถาพรในไอศูนย์สิริราชสมบัติ เป็นพระมิ่งขวัญรมฉัตรปกเกล้าเหล่าประสบนิกร ตราบจิรัฐิติการเทินด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ
หมดตรง
ข้าวรพุทธเจ้า ไอรัก นพพระภูมิบาลบุญญาดิเร เอกบรมจาตริน พระสยามิน พระยศยิ่งยง เย็นศิราพระพระบริบาล ผล พระคุณพระรักษา ปวงประชาเป็นสุขสารขอ บันดาล ถ้าประสงค์ใด จงสฤษ ดัง หวังวรหฤทัย จุกจะถวายใจ ใจยา